สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะแม่หญิงเอากล้วยมาให้พี่มหา
เฮ
เฮงนะคะ
ง
มาเองค่ะโอ้น่ารักเลยมาดูใกล้ๆกัน มานี่มามานี่มามามานี่มาช้อนนะ
อ่า
เก่งมากครับโอ้อร่อยอร่อยอร่อย มาทางนี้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 โอ้อร่อยอะลูกอ่ะ คิดถึงแม่ไหมวันนี้แม่หญิงไม่สบายนะคะ เสียงแหบต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ โอ้ยอร่อยถูกใจพี่มหาเฮงนะคะ
อร่อย
พี่ๆทุกท่านใดที่ดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ นั่งลงแล้วนั่งลงนั่งลง นั่งลงครับนั่งลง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  นั่งลงนั่งลง
โอ้ยหนังแม่คุณวางใจจ้อง
นั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลงครับ พี่มหาเฮงก่อนนะค่อยส่งกล้วยสุกให้หน่อยเด้อ นั่งลงนั่งลงอย่าเพิ่ง ยังวันนี้แม่ไม่มีแรงลูก วันนี้ไม่มีแรงนั่งส่งกล้วยสุกมาให้หน่อยทาง มาเฮงถ่ายไม่เดินไปเดินมาให้พี่ๆเขาดู น่ารักที่สุดเลยอ่ะหอมแก้มแล้วจุ๊บจุ๊บอ่ะจุ๊บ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 เร็ว
จะไปเอากล้วย
จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บก่อน จุ๊บแม่แล้วลูกจุ๊บมา จุ๊บมาจุ๊บมานี่กูนั่นนี่ กูจีนั่นนี่
ยิงรับนะคะ
ครับครับ จุ๊บก่อน จุ๊บก่อนจุ๊บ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  อีกครั้งหนึ่งด้วยอ่ะ อีกครั้งหนึ่งอ่ะ อ่ะกินไปครับเก่งมาก สวัสดีค่ะกล้วยด้วยสวัสดีค่ะกล้วยสวัสดีค่ะกล้วย ขากล้วยขากล้วย ขากล้วยเด้
กล้วยแล้ว
สวัสดีค่ะกล้วยสวัสดีค่ะกล้วย สวัสดีค่ะกล้วย ขากล้วยเหรอขากล้วยเหรอขากล้วย
อันนี้เสียงดี
ขากล้วย น่าจะเพิ่งไปนะกล้วยโยนกล้วยหน่อย ขากล้วยก่อนขากล้วยสวัสดีค่ะกล้วยสวัสดีครับ ครับผมพี่มหาเฮงน่ารักของพี่ๆทุกท่านนะคะผู้หญิงผู้เจ้าลูก สวัสดีค่ะกล้วยครับผม มาโยนกล้วยมา ครับอ่ะหอมแก้มมาหอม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  หอมอีกหอมอีกหอมอีกหอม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  รับมา
<laughs>
ขากล้วยก่อนสวัสดีขากล้วยก่อนครับ ขากล้วยก่อนขา ขากล้วยครับ
กล้วยแล้วกล้วยแล้ว
แม่มาเห็นเด้ว่าทำเนาะ
กล้วยตั้งนานแล้วแม่
ขอโทษนะครับ เสียงแม่แหบนิดหน่อยนะคะพี่ๆพอดีแม่ไม่สบายเป็นหวัดเจ็บคอ
เสียงเปลี่ยน
เสียงเปลี่ยนเป็นเสียงกระเทยไปเลยตัวนี้
โอ้โหอร่อยมาก
อืม
ดู
ฮะ
ช้อน
สวัสดีครับขากล้วยก่อนสวัสดีครับขอขากล้วยขากล้วยขากล้วย อ่ะพอแล้วอ่ะนั่งลงอ่ะนั่งลงเลยคนเก่งนะ นอนลงนอนลงนอนลง นอนลงครับนอนลงครับนอนลงครับโอ้โห
เมตตา
เดี๋ยวจะให้ตกกระโดดใส่ขี้บอกเยอะ
อืม
เฮง เฮงจะลงลงขี้เฮงอ้อมแอม อ้าเฮงอย่าเพิ่ง โอ้โหเกือบแล้ว เออ อ่ะจุ๊บมาจุ๊บมาจุ๊บมาจุ๊บจุ๊บจุ๊บไปจุ๊บมาจุ๊บจุ๊บแหมจุ๊บก่อนจุ๊บแก้มมัน จุ๊บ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  จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บอ่ะโอ้
เออ
อ้อม โอ้ย เออ ได้นี่
อืม
เนี่ยถอยนี่ไง
น่าเห็นมากเลย
อย่านะอย่านะจุ๊บแก้มดีๆ จุ๊บดีๆอ่ะจุ๊บจุ๊บ เออ แม่ไม่อยากเล่นด้วยแต่หนูเล่นแรง แม่อยากเล่นอยู่แต่หนูเล่นแรง เดี๋ยวเราเอาไปให้แม่ตาต่อนะคะ เหนื่อยแล้วเด้อ แม่ตาขอเสียงเลยค่ะกล้วยเราสวัสดีครับขากล้วยเราขากล้วยขากล้วยขากล้วยสวัสดีครับขากล้วยเราสวัสดีครับขากล้วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีครับขากล้วยค่ะ
โอ้เท่มากเลยครับ โอ้ช้างด้วย
อืม
เอาดำเกิงระวังจ้า
อร่อยอร่อย อ่ะสวัสดีครับขากล้วยแล้วสวัสดีครับขากล้วยแล้วสวัสดีครับขากล้วยสวัสดีครับขากล้วยก่อนขากล้วยเลย ขากล้วยแล้วสวัสดีครับขากล้วยอ่ะเอาแม่ถอยอ่ะ ทำไมใคร สวัสดีครับขากล้วยสวัสดีครับขากล้วยสวัสดีครับขากล้วย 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 ฮะ เหนื่อยเนาะ พวกเองยังมาหยอกกันแถวนี้